สวัสดีครับ วันนี้ไอทีนรุทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาไปเรียนรู้วิธีการรีเซ็ตรหัสผ่าน Facebook นะครับ ในทีนี้กรณีที่เรามีบัญชี Gmail นะครับหรือว่าบัญชีอีเมลที่เราใช้สมัคร Facebook อยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านได้หนึ่งก็คือได้รับ รหัส OTP อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปใช้งานได้เลย แต่กรณีที่ เราทำการรีเซ็ตแล้วไม่ได้รับอีเมลเนี่ยนะครับ อันนี้จะแนะนำวิธีที่2นะครับ วิธีที่1เนี่ยคงไม่มีปัญหานะครับ ที่ทาง Facebook เนี่ยส่งรหัส OTP ไปให้แล้วนะครับ ก็สามารถที่จะรีเซ็ตรหัสผ่านได้ แต่ทีเนี้ย กรณีที่ส่งไปยังไงนะครับ ส่งคำร้องไปยังไงก็ไม่ได้รับรหัส OTP นะ กรณีนี้จะทำยังไงไปดูกันเลยนะครับ อันดับแรกเลยนะ ก็ให้เพื่อนๆนะครับ กดเข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ของ Google Chrome ครับ กดเข้าไป1ครั้ง กรณีนี้นะครับ ผมใช้บัญชี Gmail ในการสมัคร Facebook นั่นเองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ Google Chrome ก็จะเปิดขึ้นมาจะเป็นลักษณะนี้นั่นเองนะ ขั้นตอนต่อไปในช่องค้นหาตัวนี้นะครับ ให้เราพิมพ์ google.com นะครับ เนี่ย google.com เสร็จแล้วก็ เราก็ กดปุ่มนะครับ กดปุ่ม ถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ ในส่วนบัญชีGmail ที่เข้าสู่ระบบนี้นะ จะต้องเป็นบัญชีที่ถูกฝังอยู่บน Facebook นะครับ ไม่ใช่เป็นอีเมลใหม่อะไรประมาณนี้นะ จะใช้ไม่ได้นะครับ จะเป็นบัญชีที่ใช้สมัคร Facebook อยู่แล้ว โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ กดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบเลยนะครับ กด1ครั้ง เสร็จแล้วนะครับ ระบบจะให้เลือกบัญชี กรณีที่ บนเครื่องของเราเนี่ยมีบัญชีอยู่แล้วนะ เราเคย เข้าระบบอยู่แล้วอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกบัญชี แต่กรณีที่เพื่อนๆเนี่ย ไม่มีบัญชีนะ ก็ต้องกดที่ปุ่มข้ามนะครับ เพื่อที่จะเข้าระบบบัญชีอีเมลนั่นเองนะ ทีนี้ผมจะเลือกบัญชีนะครับ เพราะว่าผมเคยใช้งานบัญชีอีเมลอยู่ในบน Google Chrome หรือว่าบนระบบ Android ของผมเนี่ยอยู่แล้วนะครับ ผมก็ เลือกลูกศรตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกที่บัญชีอีเมลนะที่ใช้งานปัจจุบันนะ แต่ทีเนี้ยถ้า บัญชีใครไม่มีดูแล้วรายการนี้ไม่มีบัญชีอีเมลที่ ใช้บน Facebook เลยนะ ก็ให้ไปกดที่เพิ่มบัญชีลงในอุปกรณ์นะ ไปกดตัวนี้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อนๆก็จะต้องเข้าระบบตามกระบวนการนั่นเองก็คือใส่บัญชีอีเมลรหัสผ่านนะครับใครที่ล็อกหน้าจอก็ปลดล็อกหน้าจอให้เรียบร้อยอะไรประมาณนี้นะครับ จนเข้า ระบบจะมีแสดงโชว์บัญชีอีเมลต่างๆ ประมาณนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วในส่วนตัวนี้นะครับ ผมจะเลือก ที่งานสื่อเชียงม่วนนะครับ เลือกอีเมลตัวนี้เพราะว่าผมจะ ทำการกู้รหัสผ่านบัญชี Facebook เชียงม่วนเมืองงามอะไรประมาณนี้นะครับ เชียงม่วนบ้านเรา จำรหัสไม่ได้ ประมาณว่าจำรหัสไม่ได้ จริงๆก็จำได้อยู่นะอะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้คือทดลองนะ โอเคนะครับ เสร็จแล้วผมก็กดเข้าไป ที่อีเมลเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อในชื่องานเนี่ยนะครับ ชื่อโปรไฟล์ไม่ใช่ชื่ออีเมลนะ ชื่ออีเมลคือตัวเนี้ยนะ บัญชีอีเมลคือตัวเนี้ยนะครับ อันนี้คือชื่อโปรไฟล์นะ เสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อในชื่อ งานสื่อตัวนี้ได้เลยนะ กดหนึ่งครั้งนะครับ ติ้วติ้วติ้วรอสักครู่นะครับ นี่ เรียบร้อยละนะ อันนี้ก็คือเข้าระบบบนบัญชีโครมเรียบร้อยละนะตัวเนี้ยนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่ปุ่ม3ขีดนะ กด1ครั้ง เสร็จแล้วก็มาเลือกที่ สัญลักษณ์นะครับตัวเนี้ย มาเลือกรายการว่าเว็บไซต์ เวอร์ชันเดสก์ท็อปอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวเนี้ยนะ กดที่กล่องสี่เหลี่ยมเล็กๆเนี่ยนะครับ กด1ครั้ง โอเคนะครับ ก็จะเล็กๆลักษณะนี้นั่นเองนะ โอเคนะ อันนี้คือเข้าระบบบัญชีอีเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ อีเมลตัวนี้จะต้องฝังอยู่บน Facebook นั่นเองนะ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็กดในช่อง URL เพื่อที่จะพิมพ์คำว่า Facebook นะ เราจะเข้าเว็บไซต์ Facebook นั่นเองนะครับ เราก็พิมพ์นะครับ Facebook C E นะครับ B O O K .com นะ โอเคนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็กดลูกศรนะ ลูกศรบนแป้นพิมพ์ของเรา กด1ครั้งนะครับ โอเค ระบบก็จะพาเราเข้ามาสู่Facebook นั่นเองนะครับ ทีนี้ลองมาดูตรงนี้อีกครั้งหนึ่งสินะครับ ตัวเนี้ยนะ ที่ขีด3ขีดตัวเนี้ยนะครับ ปุ่มจุดไข่ปลา3ขีดตัวเนี้ยนะ ให้เพื่อนๆกดอีกครั้งหนึ่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาเลือกคำว่าเว็บไซต์ เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะครับ ตัวเนี้ย กดเครื่องหมายถูกอีกครั้งหนึ่งนะครับ หน้าตาก็จะเล็กๆ ลักษณะนี้นั่นเองขยายนะ ขยายให้กว้างขึ้นนะครับ ลองเข้าระบบดูนะครับ เชียง ลองเข้าระบบใหม่นะครับ ติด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 มัว เสร็จแล้วก็กดปุ่มเข้าระบบ อะไรเกิดขึ้น นี่นะครับ ระบบก็โชว์ในส่วนตัวนี้ <laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้ก็คือให้ เรา อันนี้ระบบจะให้เราบันทึกอะไรประมาณนี้นะครับบันทึกรหัสผ่านไม่เกี่ยวนะเราก็สามารถปิดทิ้งหรือว่าไม่ต้องไปสนใจนะมันจะหายไปเอง โอเคนะครับ เสร็จแล้ว ในส่วนตรงนี้นะครับรหัสผ่านที่คุณป้อนไม่ถูกต้องประมาณนี้นะ บัญชีอีเมลตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทดลองก็คือ ลองใช้วิธีก็คืออะไรครับ ส่งรหัสไปทางอีเมลนะ เราก็กดปุ่มดำเนินการต่อเลยนะครับกดปุ่มดำเนินการต่อ ปุ๊บ ระบบก็จะบอกว่าโปรดตรวจสอบบัญชีอีเมลของคุณอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ลองเข้าไปดูบัญชีอีเมลสินะ ปุ๊บ กดปุ่มตรงกลางนะครับปุ่ม Home นะ เสร็จแล้วก็ไปเปิดบัญชีอีเมล ปุ๊บ มีไหม มีมาไหม ไม่มาเลย ไม่มีบัญชี ส่งจาก Facebook มาเลยนะ กรณีนี้จะทำอย่างไร เราจำอีเมลเราจำรหัสเดิมก็ไม่ได้ อีเมลก็ไม่ส่งมาให้เรา จะแก้ปัญหาอย่างไร นะ โอเคนะครับ ให้มากดที่ปุ่ม เขาเรียกปุ่มอะไร <laughs> ตัวเนี้ย นะปุ่มอย่างเงี้ยปุ่มสลับหน้าจอ ปุ่มสลับหน้าจอนะครับ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆนะครับกดที่ เว็บเบราว์เซอร์ของ Chrome นะเปิด Chrome ที่เรา จะเข้าระบบเมื่อกี้เนี่ยนะครับ รหัสยังไม่ได้รับ ลองอีกทีสิ ยังไม่ได้รับ กดอีกที จะส่งมาไหม กดสลับหน้าจออีกครั้งสิ ลองไปเปิดดูที่บัญชีอีเมลนี้ ยังไม่มีอะไรเข้ามาเลย มาหรือยัง72แล้ว เนี่ยมาแล้วนะครับเนี่ย อันนี้คือ ระบบ Facebook นะครับส่งมาให้เราแสดงว่าบัญชีของผมเนี่ยไม่มีปัญหาในส่วนของ การใช้ระบบนั่นเองนะทีเนี้ย มันจะมีปัญหาก็คือ กรณีอยู่คนละที่อยู่คนละแห่งอะไรประมาณนี้นะครับ Facebook ปัจจุบันเนี่ยเข้มข้นเข้มงวดนะในส่วนของ การรีเซ็ตรหัสผ่านอะไรประมาณนี้นะครับอยู่ต่างถิ่นต่างที่อะไรประมาณนี้นะครับก็อาจ Facebook อาจจะไม่ส่งนะไม่ส่งข้อมูลไปที่อีเมลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะก็อาจจะเกิดปัญหาได้นะกรณีนี้ผมก็สามารถที่จะเอารหัสตัวนี้ไปรีเซ็ตรหัสผ่านบน Facebook ได้แล้วนะแต่ทีเนี้ย สมมุติผมยกตัวอย่างว่า ทำยังไงส่งยังไงก็Facebook เนี่ยไม่ส่งบัญชี ไม่ส่งรหัส OTP เนี่ยไปที่อีเมลบัญชีอีเมล ยกตัวอย่างนะครับ กรณีนี้จะแก้ปัญหายังไง นะวิธีการนะครับ ไปกลับไปที่ หน้า Google Chrome นะครับ กลับไปที่หน้า Google Chrome ที่เราจะเข้าระบบอีกครั้งหนึ่ง กดเข้าไปนะครับ ปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับ กรณีที่ไม่ได้รับรหัสผ่าน ให้มากดที่ตรงนี้นะครับ ลองใช้วิธีอื่น กด1ครั้งนะครับ ลองใช้วิธีอื่นนะเสร็จแล้วจะเห็นเพื่อนๆสังเกตตัวนี้นะครับ ใช้บัญชี Google ของฉันเข้าระบบ Google หากยังไม่ได้เข้าสู่ระบบเพื่อรีเซ็ตรหัสผ่านของคุณอย่างรวดเร็ว นะ ตรงนี้นะครับอันนี้คือหัวใจเลย นะ ตรงนี้อันนี้คือชื่อบัญชีของเราละบัญชีอีเมล ตัวนี้นะครับ บัญชีอีเมลของเรา ให้เพื่อนๆนะครับไปเลือกตรงนี้ เนี่ย จากให้ส่งรหัสผ่านไปทางอีเมลเนี่ยไม่เอาละ ให้ใช้บัญชี Google ของฉันเนี่ยเข้าสู่ระบบ Google นะตัวเนี้ย กรณีที่ทำยังไงก็ Facebook ไม่ส่ง รหัส OTP ไปเพื่อ ที่จะให้รีเซ็ตนั่นเองนะครับ วิธีนี้ถ้าใครมีคอมพิวเตอร์ก็ทำบนเครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยจะสะดวกกว่านะครับ โอเค อันนี้กรณีที่ส่วนใหญ่แล้วดูแล้วไม่ค่อยมีเครื่องคอมพิวเตอร์กันก็ ใช้บนโทรศัพท์มือถือแต่ต้องดูทุกขั้นตอนให้ละเอียดนะครับ เสร็จแล้วนะครับขั้นตอนต่อไป ก็กดที่ปุ่มดำเนินการต่อนะกด1ครั้งดำเนินการต่อนะครับ ติ๊ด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 อะไรจะเกิดขึ้นนะ นี่ ระบบก็จะโชว์ในส่วนตัวนี้นั่นเองนะครับ อะไรให้เลือกบัญชีที่ใช้งานบน Facebook ของเราบัญชีอีเมล ที่ยังใช้งานบน Facebook ของเรา นะ เราก็กดที่ชื่อบัญชีอีเมลของเรา1ครั้งเลยนะครับกด1ครั้ง ปุ๊บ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  ทีนี้ถ้าใครที่ล็อกบัญชีอีเมล2ชั้นก็จะมีปัญหาลักษณะนี้นั่นเองนะครับ เนี่ย นะ ก็คือ ระบบจะให้เรายืนยันไปยังหมายเลขโทรศัพท์หรือว่าบัญชีอีเมลสำรอง ทีนี้นะครับ ถ้าใครล็อกลักษณะนี้นะครับ อาจจะไม่สามารถที่แก้ปัญหาได้ แต่ถ้าใครยังมีเบอร์โทรศัพท์อยู่ก็สามารถที่แก้ไขได้นั่นเองนะครับ ทีนี้วิธีการแก้ไขของผมก็คือผมจะใช้วิธีอื่นๆนะในการยืนยันตัวตนของผมเนี่ย กดที่วิธีอื่นๆนะครับ ระบบบังคับให้ ยืนยันผ่านเบอร์มือถืออย่างเดียวนะ โอเคนะครับ ผมก็จะยืนยันนะผ่านเบอร์มือถือเพื่อที่จะเข้าระบบบัญชีอีเมลนั่นเอง เบอร์มือถือของผมยังใช้งานอยู่นะครับ เนี่ยส่งมาแล้ว 305079 305079 นะ เสร็จแล้วก็กดปุ่มถัดไปนะครับ อันนี้คือยืนยันอีเมลของเรานะครับ ตัวเนี้ย นี่ตรวจสอบยืนยันอีเมลของคุณ สำเร็จแล้วคุณสามารถรีเซ็ตรหัสผ่าน บัญชีของคุณได้แล้วเนี่ยนะครับ นี่นะ กรณีที่เราไม่ได้รับรหัส ยืนยันไปทางอีเมล อันนี้คือวิธีการแก้นะครับ ก็คือ ใช้อีเมลฝังไว้บนโทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วก็ เข้าระบบนั่นเอง เสร็จแล้วเราก็กดที่ปุ่มตกลงนะครับ กด1ครั้ง เนี่ยระบบก็จะ ทำการนะครับให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ได้ทันทีเลย ทีนี้นะครับเราก็กด ทีนี้ผมจะทดลองเปลี่ยนรหัสผ่านของผมใหม่ นะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนรหัสผ่านนะ การเปลี่ยนรหัสผ่านผม จะ ขออนุญาตไม่ให้มองเห็นนะครับ ตัวเนี้ย โอเค ระบบก็จะบอกว่ารหัสผ่านของคุณเนี่ยปลอดภัยขนาดไหนอะไรประมาณนี้นะครับ ที่เรา ดำเนินการนะครับ โอเค เราเปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กดที่ปุ่ม ดำเนินการต่อได้เลยนะครับ กด1ครั้ง รอสักครู่ ระบบก็จะทำการประมวลผลนะครับ ปุ๊บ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  พร้อมกับบอกว่าบันทึกรหัสผ่านของคุณเรียบร้อยแล้วอะไรประมาณนี้นะครับ ตรงเนี้ยให้บล็อกนะครับ บล็อกกดปุ่มบล็อกนะครับ ตัวเนี้ยคุณต้องการบันทึกรหัสผ่านไหมเนี่ยผมไม่บันทึกนะครับ ไม่บันทึกไม่เกี่ยว ตัวนี้ก็ปล่อยไว้อยู่ตรงนี้แหละนะครับ โอเค เราก็มาขยายดูตรงเนี้ยนะครับ ส่วนตัวเนี้ย ก็จะมี2ตัวเลือกด้วยกันนะครับเนี่ย ในการเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ออกจากระบบอุปกรณ์อื่นๆตัวนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่ชัวร์ นะ ว่าเราจำรหัสผ่านได้หรือไม่เนี่ย ให้มาเลือกในส่วนตรงนี้นะครับ ยังคงอยู่ในระบบนะตรงเนี้ย นะครับ ให้มาเลือกว่ายังคงอยู่ในระบบนะมาเลือกตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่มดำเนินการต่อได้เลยนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ อันนี้คือการรีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ผ่าน บัญชี Gmail นะ บัญชี Gmail ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็คือ จะต้องใช้งานได้อยู่นะครับ เข้าระบบเครื่องไหนก็ได้บัญชีอีเมลของเรา แล้วที่สำคัญก็คือบัญชีอีเมลนี้จะต้องฝังอยู่บน Facebook นั้นๆที่มีปัญหานะครับ ไม่ใช่เอาบัญชี อีเมลที่ สมัครใหม่อะไรประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ใช้บน Facebook มารีเซ็ตรหัสผ่านนะครับ ก็จะทำไม่ได้นั่นเอง ก็ฝากไว้นะครับ ให้เรียนรู้วิธีการแก้ปัญหา ก่อนที่จะเจอปัญหา อันนี้ก็คือผมเพียงแค่ให้ความรู้เบื้องต้นนะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดปัญหา โดนแฮ็กโดนอะไรอย่างเงี้ยผมไม่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาให้ได้นะครับ หรือว่าบัญชีอีเมลของเราไม่มีแล้ว ที่ฝังบน Facebook ทิ้งไปแล้วอะไรประมาณนี้เบอร์โทรศัพท์ก็ทิ้งไปแล้ว อย่างนั้นก็คือซวยเลยนะครับ ได้สมัคร Facebook ใหม่นั่นเองนะ ผมเพียงแค่ให้ความรู้เบื้องต้น และไม่ได้รับ กู้รหัสผ่าน Facebook ไม่ได้รับกู้รหัสผ่าน LINE หรือว่าไม่ได้รับกู้รหัสผ่าน Gmail นะอีเมลต่างๆเนี่ยนะครับผมไม่ได้รับนะเพียงแค่ให้ความรู้เบื้องต้นในการใช้งานเท่านั้นเองนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ท่านใดเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไป ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามสวัสดีครับ